สวัสดีครับแฟนๆ 54 นิวัฒน์ทุกท่านนะครับผมพบกับผมอัครเดช เถียรทองนะฮะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาชมเจ้ารถ Toyota Camry คันนี้นะครับผมหลายๆท่านหาอยู่ใช่ไหมหาอยู่เหมือนกันใช่ไหมนี่ครับผมมาแล้วสีขาวด้วยนะครับผมคันนี้เนี่ยใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินนะผมรหัสรุ่นย่อยก็คือรหัสรุ่น G นั่นเองนะฮะคันนี้มีการอัปเกรดจากรุ่นเดิมมาค่อนข้างเยอะนะผมในส่วนของโครงสร้างตัวถังก็ได้ ดี เอ็น เอ ของ Toyota TNGA มานะผมหลายๆท่านบอกว่าดีมากๆนะฮะมันก็ดีจริงๆดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะผมแล้วก็เครื่องยนต์นะผมพละกำลัง สองร้อยเก้า แรงม้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมเพราะว่าเขาใส่ในส่วนของระบบ Dynamic Force เข้ามานะผมทำให้มันอัตราการเร่งดีขึ้นขับสนุกขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะและมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติแปด สปีดด้วยนะผมบอกเลยนะว่าคันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะท่านใดที่หา Toyota Camry ที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้เนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับผมในส่วนของปีของเขาคือปี สองพันสิบเก้า นะผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะอุปกรณ์ต่างๆมีมาครบหมดไม่ว่าจะเป็นกุญแจมีให้สองดอกคู่มือการใช้มีให้ในส่วนของ Book Service Toyota ไม่มีนะผมเพราะว่า Toyota เขาใช้เลขรหัสตัวถังในการเช็คศูนย์นะหลายท่านมาซื้อ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Camry Vios Altis ถามหา Book Service ก็ต้องบอกก่อนว่า Toyota เขาไม่ทำ Book Service มาให้นะครับผมเขาใช้เลขตัวถังในการเช็คศูนย์เนาะอ่ะก็พูดบอกกล่าวกันนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมในส่วนของราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมราคาดีมากนะท่านใดสนใจนะผมไม่อยากให้พลาดคลิปนี้เลยนะฮะเพราะว่าผมจะพาชมรอบคันในส่วนของริ้วรอยในส่วนของสภาพโครงสร้างในส่วนของออปชั่นภายในนะฮะติดตามคลิปนี้ให้ดีๆนะผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปตามชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าและภายนอกของตัวรถยนต์คันนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูภายนอกก่อนในส่วนของสีสันนะครับผมคุณอาจจะเห็นว่ามันมีริ้วรอยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมานะครับผมคือรับจากเจ้าของเดิมเมื่อเช้านี้เองเจ้าของเดิมขับมาส่งนะฮะขับมาส่งให้ที่ทางร้านของเรานะครับผมริ้วรอยตามที่คุณเห็นเลยนะฮะกันชนหน้ามีรอยเบียดทั้งสองฝั่งนะครับผมในส่วนของด้านข้างมีรอยสะเก็ดหินมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับผมด้านท้ายสภาพค่อนข้างดีหน่อยนะฮะด้านท้ายจะไม่ค่อยมีรอยอะไรอาจจะมีรอยขนแมวบางๆบ้างนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ทาง ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ของเราจัดการให้นะผมเก็บสีให้ขัดลบริ้วรอยให้รับรองว่าคันนี้เนี่ยก่อนส่งมอบคุณลูกค้าท่านถัดไปนะฮะจะใหม่มากๆจะสวยมากๆใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูออปชั่นกันบ้างนะผมว่าเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า G ในโมเดล TNGA เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากที่ด้านหน้านะผมด้านหน้าคุณจะเห็นว่าไฟหน้าของเขา เป็นไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านในเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงนี้นะกรอบตรงนี้นะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับผมดูสวยดูเท่ดูดุมากๆกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาพร้อมโลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางถ้าเป็นรุ่นไฮบริดคุณจะได้ในส่วนของเรดาร์หรือว่า Adaptive Cruise Control นะฮะในรุ่น สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า ที่เป็นเบนซินไม่มีนะครับผมด้านล่างกันชนนะครับเป็นสีเทาแบบเงานะฮะดูหรูหรามากๆการตกแต่งมีการเดินริ้วโครเมียมด้านล่างนะครับผมเป็นลิ้นโครเมียมดูสวยดูหรูหราดูพรีเมียมสุดๆไปเลยมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี และ Parking Sensor ให้นะครับผมในส่วนของด้านหน้าออปชั่นก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะผมด้านข้างเริ่มจากที่ด้านล่างก่อนเลยล้อนะฮะล้อของเขานี่เป็นล้ออลลอยนะครับผมดูดูซีกดูหรูหรามากนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นสี two-tone ปัดหน้าเงามันจะสวยวันนี้นะแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วนะผมยางที่สวมใส่เป็นซีรีส์ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมยางเนี่ยเป็นยางติดรถนะฮะรถปี สองพันสิบเก้า ยางก็ปี สองพันสิบเก้า นะผมถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนได้เลยนะผมเพราะว่าอันนี้ก็ผ่านการใช้งานมา สามหมื่นสี่พัน กิโลแล้วนะครับผมถ้าหลายๆท่านอาจจะมองว่าใช้งานได้สักระยะหนึ่งอาจก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าซีเรียสเปลี่ยนได้เลยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวมี blind spot นะฮะแน่นอนมี blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตามันต้องมี อาร์ ซี ที เอ แน่นอนนะครับผมอ่านี้ก็มีมาให้พับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าและ เป็นแบบ อัตโนมัติแบบนี้นะฮะเพียงแค่คุณล็อกรถกระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติเลยนะผมเวลาคุณเปิดไม่ต้องแตะนะฮะเอามือสวมแบบนี้นะฮะกระจกมองข้างก็จะกางออกเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานนะผมด้านบนนี่นะครับผมมีกันศาสตร์ติดตั้งมาให้จากเจ้าของเดิมนะเป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะฮะ อย่างดีนะผมมีการเดินริ้วโครเมียมด้านบนด้วยสวยมากๆเข้ากับตัวรถ Camry มากๆนะผมอันนี้ก็เป็นกันศาสตร์อย่างดีนะเจ้าของเดิมก็ใส่มาให้และที่สำคัญในรุ่น สองจุด ห้า จี คุณได้หลังคาสลูปแล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่นพรีเมียมไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่นท็อปสุดในรุ่น สองจุดห้า เบนซินคุณได้หลังคาสลูปแล้วนะผมอ่านะครับผมนี่คือในส่วนของด้านข้างการตกแต่งนะฮะก็จะเป็นขอบกระจกแบบโครเมียมด้านล่างบันไดก็จะเป็นโครเมียมส่วนใหญ่แล้วจะเน้นความเงานะของโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับด้านนอกของตัวรถนั่นเองนะผมอ่ะนี่ก็คือในส่วนของด้านข้างนะครับผมเรามาดูด้านท้ายกันต่อฮะเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะผมในส่วนของด้านท้ายการตกแต่งก็จะมีสปอยเลอร์ทรง ducktail นะฮะติดตั้งมานะผมแบบนี้ถ้าเทียบกับตัว สองจุดศูนย์ ที่มันจะไม่มีนะฮะมันจะดูโล้นแต่ว่าตัว สองจุด ห้า จี เนี่ยเขาใส่มาให้ก็จะดูเต็มขึ้นดูดูดีขึ้นนะครับผมไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมก็ตามสมัยนิยมนะฮะมีกล้องมองภาพด้านหลังให้นะฮะมี parking sensor ให้นะครับผมเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยจอดและที่สำคัญเขามีระบบแจ้งเตือนขณะถอยแบบเวลามีอะไรตัดผ่านเนาะเขาเรียกว่า อาร์ ซี ที เอ นะครับผมก็มีมาให้เช่นเดียวกันเพราะว่าเขามีมุมอับสายตาแล้ว อาร์ ซี ที เอ ก็มีมาเช่นเดียวกันนะผมในส่วนของด้านล่างเป็นปลายท่อคู่นะครับผมนี่ เป็นปลายท่อคู่นะฮะสปอร์ตมากๆนะมีปลายท่อแบบสแตนเลสติดตั้งมาด้วยนะผมและที่สำคัญนะความหรูหราเขานี่ต้องมีตลอดนะผมโครเมียมนะฮะโครเมียมนี่มีรอบคันเลยนะลิ้นด้านหน้าก็มีโครเมียมบันไดด้านข้างก็มีโครเมียมกันชนด้านท้ายก็ยังไม่วายติดตั้งโครเมียมเข้ามานะครับผมเนี่ยโครเมียมรอบคันเลยนะผมเงาแสบตาวิ้งวิ้งเลยแหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้ารถยนต์ Toyota Camry นะผมออปชั่นภายนอกก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Camry คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูออปชั่นภายในและการตกแต่งภายในนะผมว่ามีอะไรใช้บ้างตามเลยครับ เรามาดูภายในของ Toyota TNGA เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินรุ่น G คันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยอุปกรณ์ภายในเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะมาตรฐานแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเยอะนะให้มาเยอะมากนะผมถ้าเทียบกับตัว Camry ที่เป็นรุ่น Hybrid Premium อาจจะสู้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าอันนั้นรุ่นท็อปสุดนะผมมันก็จะมี Adaptive Cruise Control ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ในรุ่น G เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะอุปกรณ์เขาก็ให้มาเพียงพอนะฮะแล้วก็อาจจะเยอะไปด้วยซ้ำบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่าเราเริ่มจากที่เรื่องวัสดุกันก่อนนะฮะในส่วนของวัสดุการตกแต่งด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบ soft touch ส่วนใหญ่นะครับผมเป็นแบบบุนุ่มนะฮะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะผมวัสดุที่หุ้มมาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังที่ดูแบบดีไซน์มันดูหรูๆดีนะฮะเนี่ยมีการทำเขาเรียกอะไรนะริ้วสีน้ำตาลนะผมตรงเบาะด้านบนตรงนี้นะฮะแล้วก็การออกแบบทรงของเบาะก็จะแบบออกสปอร์ตหน่อยนะครับผมมันก็จะเจาะกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นมากขึ้นนะครับผมกลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่เวลามองเข้าไปมันก็ดูแบบดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะผมในส่วนของออปชันที่เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะผมทางด้านซ้ายด้านขวานะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคนขับเนี่ยจะมี memory จดจำให้สองตำแหน่งนะผมก็สามารถจดจำตำแหน่งของตัวเบาะได้นะมีที่ดันหลังให้นะผมก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานนะผมคอนโซลด้านหน้าก็เป็นแบบบุนุ่ม soft touch นะครับผมวัสดุการตกแต่งบอกเลยว่าดีมากๆนะผมพวงมาลัยหุ้มหนังคอนโซลด้านหน้าหุ้มหนังนะฮะแผงประตูก็เป็น soft touch นะครับผมตรงนี้ที่วางแขนก็บุหนังบุนุ่มมานะครับผมก็ถือว่าออปชั่นสิ่งวัสดุการตกแต่งคุ้มราคานะครับผมคุ้มราคาทีนี้เรามาไล่เรียงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานดีกว่านะผมเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งบนเบาะสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็ขึ้นมานั่งบน Toyota Camry แล้วนะครับผมด้านหน้าของผมเนี่ยปุ่มต่างๆจะมีแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเราไล่เรียงกันเลยดีกว่าเริ่มจากที่พวงมาลัยคนขับนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีปุ่มควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะฮะทางด้านซ้ายนะครับผมอันนี้เราก็คุ้นชินกันอยู่แล้วเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะสั่งงาน voice command อะไรต่างๆนะครับผมด้านขวาเป็นในส่วนของการ ล็อกความเร็วนะครับผมก็คือจะเป็นระบบ Cruise Control นะฮะอยู่ทางด้านขวา และด้านหลังของพวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift ให้นะผมคันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะฮะมี Paddle Shift ให้เอาไว้shift เกียร์ change เกียร์กันนะผมในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะผมก็จะมีระบบออโต้ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนก็เช่นเดียวกันนะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะผมก็ เป็นแบบปัดเองให้อัตโนมัติเมื่อเขาเจอน้ำฝนนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ด้านซ้ายด้านขวายังเป็นเข็มอนาล็อกอยู่อย่างที่คุณเห็นเลยนะฮะตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที หน้าจอสีแสดงข้อมูลต่างๆได้ละเอียดมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอวิทยุนะครับผมระบบแจ้งเตือนต่างๆนะผมอย่าง B บี เอส เอ็ม ก็คือ Blind Spot นะ อาร์ ซี ที เอ ก็คือแจ้งเตือนขณะเราถอยจอด Parking Sensor นะฮะมันก็จะขึ้นเขียวๆด้านบนตรงนี้นะผมก็คือเปิดการใช้งานอยู่นะผมแล้วก็แจ้งเตือนเกี่ยวกับการปิดประตูไม่สนงสนิทอะไรพวกนี้นะผม มันก็จะเยอะมากๆนะครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นการควบคุมก็คือมันจะแสดงข้อมูลให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนะผมมันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกับไอ้หน้าจอตรงกลางตรงนี้แหละนะเพียงแต่ว่ามันเป็นขนาดย่อๆให้กับผู้ขับขี่จะได้ไม่ต้องละสายตามากเท่านั้นเองนะฮะเพิ่มความปลอดภัยนะผมแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนนะครับผมเนี่ยนะมีแจ้งเตือนลมยางอ่อนด้วยนะผมก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นออปชั่นสมัยใหม่ที่ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเออเยอะมากๆนะผมเนี่ยก็ลองใช้งานกันดูได้นะผมควบคุมจากพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับก็เอาไว้ดูเนาะอ่ะทีนี้ลงมานะครับผม ตรงกลางกันบ้างนะฮะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นนะฮะที่สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายบลูทูธได้นะฮะบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะครับผมเป็นหน้าจอสัมผัสซึ่งหน้าจอมันแสดงผลได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยเวลาเราเข้าเกียร์ถอย กล้องมองหลังก็จะขึ้นมาทำงานแบบนี้นะเวลาเราหักพวงมาลัยเห็นไหมมันจะมีเส้น guideline หักตามพวงมาลัยด้วยนะผมถือว่าดีนะถือว่าดีเพราะว่าเวลาคุณผู้หญิงเขาใช้งานเนี่ยมันจะได้ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะฮะ เนี่ยสามารถเปลี่ยนมุมมองได้มุมมองแคบมุมมองกว้างก็สามารถเลือกได้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าดีนะให้ออปชันมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็แสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิทยุเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะก็อยู่ในหน้าจอเดียวกันแต่ไม่มีระบบนำทางนะถ้าจะมีระบบนำทางต้องเป็นตัวไฮบริดนะฮะตัวไฮบริดที่ตัวท็อปกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็จะไม่มีระบบนำทางเนาะถัดลงมาด้านล่างเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมอุณหภูมิแยกกันนะฮะแรงลมมันต้อง sync กันนะไม่สามารถแยกแรงลมได้นะครับมีไล่ฝ้าด้านหน้ามีไล่ฝ้าด้านหลังนะครับผมการตกแต่งคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบสีดำเปียโนแบบนี้นะฮะดำเงาเงาอาจจะดูเลอะง่ายๆหน่อยนะผมก็คอยหมั่นเช็ดทำความสะอาดหน่อยเนาะมันจะได้ดูสดใหม่นะครับผมลงมาตรงนี้ช่องนี้นะฮะ เป็น wireless charge นะผมก็สามารถเอาโทรศัพท์ iPhone นะฮะ Samsung Galaxy เอส สิบ อะไรที่มันมีระบบ wireless charge เอามาชาร์จไฟตรงนี้ได้นะผมเพียงแค่คุณวางไว้เฉยระบบมันก็จะชาร์จไฟให้นะครับมีปลั๊ก outlet หนึ่งตำแหน่งนะฮะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ตรงนี้นะครับผมถัดลงมาเป็นช่องวางแก้วน้ำและก็คันเกียร์นะผมคันเกียร์ของเขาเนี่ยมี โหมดสปอร์ตนะผมสามารถ shift เกียร์ change เกียร์ได้หรือว่าจะ shift เกียร์ change เกียร์ที่พวงมาลัยก็ได้นะผมก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed มีโหมดการขับขี่ให้เลือกสามโหมดมี Eco มี Normal และ Sport นะครับผมก็สามารถเลือกได้เนาะเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะฮะมี auto brake hold ให้แล้วนะครับผมอ่าไม่ต้องมานั่งคอยแบบเหยียบเบรกมือปลดเบรกมือนะ auto brake hold นี่ก็ช่วยได้เยอะนะผมไม่ต้องมาสลับเกียร์ N เกียร์ D อะไรพวกนี้เสียเวลานะครับผมที่วางแขน ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรด้านในนะเป็นช่องเก็บของธรรมดานะผมแต่ด้านนอกเนี่ยเขาบุนุ่มมานะผมก็เอาไว้วางแขนเนาะก็ถือว่าสะดวกสบายดีด้านบนนี่คือไฮไลท์เลยนะผมในรุ่น สองจุดห้า จี มีหลังคาสลูปให้แล้วนะฮะนี่นะมีหลังคาสลูปให้แล้วนะผมไม่ต้องซื้อรุ่นท็อปแล้วนะผมซื้อแค่ สองจุดห้า จี ก็ได้หลังคาสลูปแล้วกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติก็มีมาให้นะครับผมอ่าแล้วก็สามารถปิดได้อย่างไฟฟ้านะผมแบบนี้ กดปิดนะ แบบ one touch นะครับผมก็สามารถปิดหลังคาสลูปได้เพียงแค่คลิกเดียวนะหรือว่าจะยกกระจกนะไม่ต้องการเปิดหมดต้องการแค่ยกกระจกระบายอากาศก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับกดที่คำว่า up กระจกก็จะยกขึ้นนะฮะแค่นี้นะเพื่อให้ลมด้านในมันออกด้านนอกเนาะเวลาเราขับขี่นะเป็นการระบายอากาศนะครับผมจะได้ไม่อับชื้นนะเวลาปิดก็กดปุ๊บแค่นี้เองง่ายๆนะครับผมอ่ะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะผมก็ถือว่าออปชั่นเยอะนะเยอะสิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะระบบรักษาความปลอดภัยก็เยอะสิ่งที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็เยอะนะผมในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ถือว่าคุ้มมากๆนะผมสำหรับออปชั่นโดยรวมนะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะผมว่านั่งแล้วแคบไหมนะผมว่าตัวถัง TNGA บอกเลยนะ เหมือนตัวถังมันยาวขึ้นด้านหลังเนี่ยมันน่าจะกว้างขึ้นนะผมเดี๋ยวไปนั่งให้ดูนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูภายในด้านท้ายนะผมเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเลยดีกว่านะฮะจะได้ไม่เสียเวลามา นี่นะครับผม ด้านท้าย นั่งแล้วรู้สึกนุ่มดีสบายนะผมคือตัวเบาะเนี่ยมีการออกแบบใหม่นะออกแบบใหม่เวลาเรานั่งลงไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหลุมรับร่างกายเรานะฮะเรานั่งลงไปเนี่ยเราทิ้งตัวลงไปนะมันโอบกระชับกับตัวลำตัวเราเลยอ่ะเฮ้ยดีนะออกแบบได้ดีมากแล้วก็เบาะค่อนข้างที่จะแบบ กำลังดีนะฮะไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปพื้นที่ขามีให้ขนาดเบาะด้านหน้าเลื่อนมาค่อนข้างเยอะนะผมก็ยังมีให้พื้นที่ศีรษะมีให้มีช่องแอร์ด้านหลังให้มีปลั๊กชาร์จไฟให้สองตำแหน่งมีม่านบังแดดด้านข้างให้ซ้ายขวาม่านหลังก็มีนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าเฮ้ยดีว่ะนะฮะนั่งสบายเลยท่านใดที่อยากได้รถยนต์ที่มันขนาด ไม่ใหญ่มากแต่ว่านั่งโดยเดินทางโดยสารแบบสบายๆอ่ะ Toyota Camry นี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะออปชั่นก็ให้มาเยอะด้านท้ายก็นั่งสบายนะครับผมฟังก์ชันต่างๆก็อำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานนะไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังเฮ้ยดีนะผมแต่ผมก็ขอติอีกนิดนึง ที่วางแขน แม่งหยิบออกยากมากเลยอ่ะเนี่ย มันน่าจะทำเชือกหรือว่า ทำอะไรให้เราดึงบ้างนะผมเนี่ยมันเอาออกยาก นะมันไม่มีตัวดึงอะไรพวกนี้นะผมมันก็แบบเล็กๆน้อยๆก็จริงนะแต่เวลาเราจะใช้งานบางทีมันก็หงุดหงิดไงมันหยิบไม่ออกนะผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะผมก็ไม่มีอะไรเนาะเพียงแต่ว่า เนี่ยเวลาเราปิดเข้าไปใช่ป่ะ เราเราจะเอาออกอ่ะเราต้องเอานิ้วงัด เนี่ยมันเอาออกยากชิบหายเออนี่ประมาณนี้นะครับผมนะอารมณ์ก็จะประมาณนั้นแหละเวลาเรารีบๆนะ ด้านท้าย ออปชันก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้า Camry คันนี้นะครับผมนี่เปิดมาห้องเครื่อง มีคราบขี้ฝุ่นนะก็ปกติอยู่แล้วใช้งานมานะครับผม ถือว่าสะอาดนะก็ถือว่าสะอาดนะผมคันนี้เนี่ยไม่เคยลุยน้ำนะฮะน้ำขังก็ไม่เคยลุยนะครับผมแล้วก็ดูแลดีมากๆนะฮะเพราะว่าเขามีคนขับรถส่วนตัวมีคนดูแลรถตลอดนะผมคันนี้เนี่ยบอกเลยนะใครได้ไปโชคดีมากๆนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรเบนซินนะครับผมพละกำลังอยู่ที่ สองร้อยเก้า แรงม้ามาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับผมก็เป็นเกียร์เกียร์ที่ใหม่ขึ้นนั่นเองนะมีการอัปเกรดจากรุ่นเดิมรุ่นเดิมเนี่ยจะใช้เกียร์ หก สปีดใช่ไหมอ่าแต่ในรุ่นนี้ใช้เกียร์ แปด สปีดแล้วแต่ก็เฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินเท่านั้นนะฮะเพราะว่าในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรก็ยังเป็นเกียร์ หก สปีดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ามีการอัปเกรดเป็นในแนวทางที่ดีนะผมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างออปชั่นด้านในคือได้รับการอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะมากๆนะผมเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจนะอ่ะถัดมาในส่วนของโครงสร้าง คันนี้โครงสร้างสวยนะฮะฝากระโปรงด้านหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยฝากระโปรงเดิมแก้มด้านข้างเดิมไม่เคยถอดนะหัวน็อตใสๆนะฮะซุ้มโช้คเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับผมคานรับด้านข้างคานรับด้านหน้าสภาพสวยนะผมคันนี้อาจจะมีริ้วรอยภายนอกบ้างนะฮะถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะมองหุยพี่รถแม่งสองปีสามปีเองทำไมริ้วรอยด้านหน้ามีเอ้าก็มันมีแต่ว่าเน้นโครงสร้างดีกว่าไหมนะฮะเพราะว่าด้านนอกเราเก็บงานได้ เราเก็บสีได้ใช่ไหมแต่ว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยเป็นหัวใจหลักของรถยนต์มือสองโครงสร้างต้องเดิมนะฮะแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์ประวัติการดูแลรักษาต้องดีนะครับผม คันนี้น่าใช้มากๆอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านข้างเราก็ดึงล้อไว้แล้วนะผมคุณก็จะเห็นโครงสร้างซับด้านในของประตูนะครับผมก็จะเรียกว่ากระดูกงูหรือว่าเม็ดอาร์คหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมโครงสร้างที่ดีคุณต้องเห็นแผ่นเหล็กชัดเจนและเม็ดอาร์คด้านหน้าด้านหลังต้องตรงกันนะครับการจับสัมผัสก็จับสัมผัสด้านในด้านนอกให้มันตรงกันนั่นแหละนะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแล้วก็แผ่นเหล็กคุณจะเห็นได้ชัดมากนะฮะหนึ่งแผ่นสองแผ่นที่มันทับซ้อนกันอยู่คุณจะเห็นได้ชัดคุณจะไม่เห็นสีโป๊คุณจะไม่เห็นความเยิ้มของเนื้อสีคุณจะไม่เห็นแลกเกอร์ที่มันเป็นรอยคราบหยดย้อยนะครับผมสภาพจะแบนแบบนี้สวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนี่คือจากโรงงานผลิต Toyota เลยนะนี่นะ แผ่นเหล็กที่ผมบอก มันต้องชัดแบบนี้เห็นป่ะทับกันสองแผ่นการเจาะรูมันต้องกลมมันจะไม่เบี้ยวนะครับผม เอ่อถ้าคุณมีไฟฉายเนี่ยประกายของเม็ดมุกมุกเนี่ยไอ้มุกมุกมันเนี่ยนะฮะมันจะสม่ำเสมอตั้งแต่ภายนอกไล่ไปถึงภายในนะครับผมแต่ว่าคุณต้องเอาไฟฉายมาส่องนะฮะคุณถึงจะเห็นประกายของมุกนะผมว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกไงเออสีขาวมุกมันจะเห็นประกายมุกถ้าเป็นสีดำจะดูยากหน่อยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับด้านข้างเรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะผมเปิดขึ้นมา คุณก็จะเห็นเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะครับผมของรถยนต์คันนี้มีให้ครบหมด เครื่องมือถอดล้อ แม่แรงยกรถนะผมมีให้ครบนะแล้วก็เขาทำเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปนะเอาไว้ครอบกับตัวยางของเขานะครับผมก็จะดูสวยงามด้านล่างเป็นล้อเนี่ยฮะเป็นล้อแม็ก ก็คือเป็นลายเดียวกับที่ใส่อยู่นั่นแหละก็สามารถใส่แทนกันได้เลยไม่ต้องมาใส่แบบว่าเป็นกระทะล้ออันเล็กๆต้องใส่ไปร้านปะยางโดยความเร็วขับไม่เกินแปดสิบอันนั้นมันก็เป็นข้อจำกัดของยางอะไหล่รถเล็กใช่ไหมแต่ Camry เนี่ยเขาให้เป็นล้อไซส์เดียวกับที่ใส่อยู่เลยนะคุณสามารถใส่ทดแทนไปได้เลยวิ่งจนไปไหนมาไหนได้เลยอ่ะไม่ต้องแวะเข้าเข้าร้านปะยางเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆนะฮะตรงเนี้ย ผมยังชอบอยู่นะผมยังชอบยางอะไหล่แบบนี้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโครงสร้างบอกเลยนะว่าสวยมากๆนะครับผมได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนคันนี้อุปกรณ์ครบเลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมสีสันอาจจะต้องมีเก็บกันบ้างนะผมเดี๋ยวทางห้าสิบวันเราจัดการให้นะผมนะเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับดูรอบคันไปแล้วดูออปชั่นไปแล้วนะฮะก็หวังว่าคงจะถูกใจนะครับผมคันนี้นะบอกเลยนะประวัติดีมากๆเจ้าของเดียวนะผมมีคนขับรถเขานั่งด้านหลังตลอดนะฮะคนขับรถจะเป็นคนดูแลรถนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ครบนะฮะอย่างที่บอกไปกุญแจสองดอกคู่มือการใช้มีให้ Toyota ไม่มี book service เขาใช้เลขตัวถังในการเช็คศูนย์นะอ่าอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะหลายๆท่านซื้อ Toyota ถามหา book service Toyota ไม่มี book service นะฮะ มีแค่คู่มือการใช้กับกุญแจนะครับผมคันนี้เป็นกุญแจสองดอกเนาะ แล้วก็ออปชั่นต่างๆที่เขาให้มาก็ถือว่าเยอะนะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะผม คันนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะผม คันนี้นะ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้าง แต่บอกเลยว่าสภาพโครงสร้างดีมากๆ ท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม